จะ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 จัดไป จะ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 จัดไป จัดไป
ช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนโดนคนโทรมาขอยืมตังค์เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่การโทรมาก็จะไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะโดนบล็อก แล้วก็อะไรก็แล้ว แต่แต่วันนี้ผมมีเคล็ดลับครับ ผมจะพาคุณเข้าไปในใจของคนที่คุณกำลังจะโทรไปยืมตังค์อ่ะ แล้วผมจะเพิ่มโอกาสในการที่คุณโทรไปโอกาสที่คุณจะได้ตังค์ห้าสิบ ห้าสิบ คุณจะต้องทำอะไร ChampJudPai คนที่เคย hang out กับนักกีฬาเหนือเมฆคนแรกที่มีรายได้ สองหมื่นห้าพัน ล้านเล่าว่า ความต่างคนมีตังกับพวกมีเท่าไหร่ก็หมดก็คือ การทำอะไรต้องมีเหตุผลไม่ใช่หน้าใหญ่แจกเงินมั่วซั่ว นักกีฬาที่มาจากฐานะยากจนรวมไปถึงพวกถูกหวยรวยไวจะได้แค่ไหนไม่นานก็หมดทุกคน แต่นักกีฬาที่รู้จักบริหารกล้าพูดความจริงในใจในวันที่คนกรูมาขอเงินโดยคิดง่ายๆว่าผมขอไม่กี่พันคุณมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านทำไมจะให้ไม่ได้ คนมีตังก็จะคิดทันทีครับว่าถ้ามีคนอย่างพวกคุณเป็นพันคนมาขอแค่คนละพันนี่ก็ล้านหนึ่งแล้วนะ ความลับของโลกก็คือ คุณขอเงินพันหนึ่งจากคนที่มีเงินหลักหมื่นง่ายกว่าขอจากพวกมีหลาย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 ล้าน That's why คนไม่ค่อยมีก็จะลำบากต่อไป เพราะว่าหน้าใหญ่ไม่กล้าเซโน ส่วนใครที่สบายแล้วก็มักจะโดนกัด เพราะว่าแม้จะใช้หลายชาติไม่หมดแต่จะจ่ายหลักพันก็คิดแล้วคิดอีก ทางสายกลางดีสุดครับ ถ้าลำบากต้องห่วงปากท้องมากกว่าหน้าใหญ่ ถ้าสบายปล่อยวางช่วยคนลำบากบ้าง นักกีฬาเบอร์ พี พี ที วี ลบเบอร์ซิโก้บอก ถ้าคุณมีแขนมีขามีปาก อุตส่าห์มาขอตังค์ผมได้ ไม่อายเหรอ ไปหางานทำดิ นักธุรกิจหลายคนก็บอกว่าเกลียดที่สุด พวกมาขอเฉยๆ ทำงานแลกดิ จะขายของขายอาหารขายความสามารถ คุณเก่งอะไรก็เอาสิ่งนี้ไปทำแลกเงิน เดินเกมแบบนี้โอกาสได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ดังนั้นใครอยากช่วย ChampJudPai ไม่ต้องให้เงินฟรีๆฮะ มาร่วมกันสร้าง museum จ้างไปเป็นพิธีกร inspirational speaker ตั้งเป็นผู้ปรึกษาการตลาด และก็สร้าง innovate ChaMP สินค้าใหม่ๆได้ อยากช่วยวิววีโก้จ้างไปเดินแบบสอนบุคลิกวาด fashion goods หรือว่าสั่งขนมจีนสุดอร่อยได้ สุดท้ายขอให้ทุกคนฝึกบริหารจิตให้ได้ คนมีน้อยจริงแล้วสุขกว่าคนมีมาก เพราะต่างต้องจากโลกนี้เหมือนกัน